يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงโปรดประสบกับบรรดาท่านพี่น้องผู้ร่วมให้เกียรติในการรับชมรับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เราทุกคนนั้นดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ในสภาพที่เป็นมุสลิม ในสภาพที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เราทุกคนเนี่ย มีโอกาสในการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี และเป็นสิ่งที่มันเป็นเนียมัตนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเลือกให้ผม มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวศาสนาให้พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านเนี่ยได้รับฟังกัน นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะมานำเสนอหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งเป็นหะดีษที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงเล่าถึงขั้นตอนหรือว่า ขั้นตอนของการสร้างมนุษย์ขั้นตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมนุษย์เนี่ยผมจะเล่าให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยได้ฟังด้วยกับใช้หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอะฮะดะกุมยุจมะอุคัลกุฮูฟีบัตนิอุมมิฮิอัรบะอีนะเยามันนุตฟะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าหมายความว่าคนทุกคนในหมู่สู่เจ้าเนี่ยนะ จะถูกให้รวมขึ้นในท้องของแม่ของเขาในท้องของมารดาของเขาเนี่ยภายในระยะเวลาสี่สิบวันด้วยกัน ในสภาพที่เป็นอสุจิคือคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยจะถูกให้รวมขึ้นในท้องของมารดาของเขาเนี่ยภายในระยะเวลาสี่สิบวันด้วยกันในสภาพที่เป็นอสุจิซุมมะยะกูนุอะลากะตันมิสลาดาลิกและหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นก้อนเลือด ในระยะเวลาดังกล่าวหมายความว่าจะกลายเป็นก้อนเลือดเนี่ยในระยะเวลาสี่สิบวันด้วยกัน ซุมมะยะกูนุมุดกะตันมิสลาดาลิกและหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นก้อนก้อนเนื้อในระยะเวลาดังกล่าวเช่นเดียวกัน หมายความว่า หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มนุษย์เนี่ยรวมอยู่ในท้องของมารดา ให้คนหนึ่งคนใดในบรรดามนุษย์เนี่ยรวมอยู่ในท้องของมารดาเนี่ย นะครับในในสภาพที่เป็นอสุจิเนี่ยสี่สิบวัน แล้วกลายเป็นก้อนเลือดนะครับสี่สิบวันกลายเป็นก้อนเนื้อสี่สิบวัน ซุมมายุรซะลุอิลัยฮิลมะละกุฟะยันฟะคูฟีฮิรรูฮ์และหลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาลักลงมายังคนคนหนึ่ง และได้เป่าวิญญาณเข้าไปยังคนคนหนึ่ง นะครับวายุวายุมารูบิอัรบะอีกะลิมาตและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บัญชาหรือว่าได้สั่งใช้ให้มนุษย์ได้สั่งใช้ได้สั่งใช้ให้มาลักเนี่ย มาลักที่เป่าวิญญาณเนี่ยนะ บันทึกสี่ประการสี่ถ้อยคำหรือว่าบันทึก การกำหนดสี่เรื่องด้วยกัน นะครับเรื่องที่หนึ่งคือบิกัตบิริซกีฮี ให้บันทึกกับมนุษย์เนี่ยในเรื่องของปัจจัยยังชีพ นะครับในเรื่องของปัจจัยยังชีพเนี่ยก่อนที่เราจะออกมาจากท้องของมารดาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันทึกไว้มันไว้อย่างหมดแล้วไว้หมดทุกอย่างแล้วในเรื่องของปัจจัยยังชีพว่าคนนี้จะมีความลำบากยากจนแค่ไหนว่าคนนี้จะมีความร่ำรวยมากน้อยแค่ไหน วันนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ปัจจัยยังชีพกับเราอย่างมากมายเลย บางคนอัลลอฮ์ให้มีบ้านให้มีรถคนบางคนอัลลอฮ์ให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายคนบางคนอัลลอฮ์ให้มีการดำเนินชีวิตที่สะดวกง่ายดายมีพาหนะมีรถมีบ้านมีเสื้อผ้าอาภรณ์มีภรรยาที่ดีมีลูกที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดทั้งสิ้น แต่มนุษย์บางคนนะครับมักจะหลงลืมมักจะเพิกเฉยในการที่จะขอบคุณต่อเนียมัตต่างๆเหล่านั้น ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับจะมีสักกี่คน ที่จะขอบคุณต่อเนียมัตของอัลลอฮ์ จะมีสักกี่คนที่จะขอบคุณต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดวงตาให้ให้ชีวิตนะครับให้เท้าในการดำเนินชีวิตให้เรามีสมองคิดในในการวิเคราะห์ในการ ในการในการเอ่อใคร่ครวญต่อสิ่งที่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้มากมายที่ปรากฏอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยล้วนเป็น ปัจจัยยังชีพหรือว่าเป็นริสกีที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับเรา นะครับซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ เอ่อให้แผ่นดินที่มีความมีความราบเรียบให้ ให้ชีวิตของเราให้ให้คู่ครอง ให้ทุกอย่างนะครับถ้าหากว่าเรานั้นได้พิจารณาถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้กับเรา และเรื่องที่สองเลยนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดก็คือในเรื่องของความตายว่าอัจลิฮี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด คนทุกคนจะต้องประสบพบเจอกับความตายอย่างแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าเวลาใดสถานที่แห่งใดที่เรานั้นจะกลับคืนไปหาอัลลอฮ์ วะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุกอดา ท่านจะไม่รู้เด็ดขาดเลยว่าท่านจะไม่รู้นะครับว่า ว่าพรุ่งนี้เนี่ยท่านจะทำอะไร วะมาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรดินตะมูตและท่านก็จะไม่รู้ว่าแผ่นดินใดกันที่ท่านเนี่ยจะกลับคืนหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตายกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นบททดสอบอย่างหนึ่ง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบบรรดามนุษย์ เพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า อัลลซีคอละกัลเมาตวัลฮายาตลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอัฮซะนุอามัลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างความตายและก็การมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อทดสอบผู้สู่เจ้าทั้งหลายและจะดูว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ย มีการงานที่ดีที่สุด นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺสร้างความตายสร้างการมีชีวิตขึ้นมาให้กับมนุษย์เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าใครกันที่จะปฏิบัติคุณงามความดี นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย ในเรื่องของความตายนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักและจะต้องตระหนักว่าเราเนี่ยจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพใดกัน บางคนกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ชีวิตไม่เคยละหมาดเลย กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ชีวิตไม่เคยอยู่กับมัสยิดชีวิตไม่เคยอยู่กับการทำงานศาสนาชีวิตไม่เคยอยู่กับการทำอิบาดะห์เลย และคนบางคนกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในในสภาพที่ชีวิตผูกพันกับมัสยิดในสภาพที่ที่ชีวิตผูกพันอยู่กับการทำงานศาสนามาโดยตลอด นะครับในเรื่องของการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีความสำคัญอย่างมาก บางคนกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่น่ากลัวมาก กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เกิดอุบัติเหตุบ้าง กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ เป็นการกลับไปที่น่ากลัวและเป็นการกลับไปที่ เอ่อไม่ดีด้วยนะครับฉะนั้นการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีสักกี่คนที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ละหมาดกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำลังอ่านอัลกุรอานอยู่ นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าเรานั้นพูดในเรื่องของการในเรื่องของความตายเนี่ย แล้วเมื่อหากว่าความตายนั้นได้มาประสบพบเจอกับเราแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่มีมนุษย์คนหนึ่งคนใดเลยที่จะสามารถประวิงเวลากับความตายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลย เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวว่า อิซาจาอะอัจลุฮุมฟะลายัสตะคิรูนซาอะตันวะลายัสตักดิมูน เมื่อวาระกำหนดความตายนั้นได้มาประสบพบเจอกับพวกเขา พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะประวิงเวลาให้มันช้าลงได้ และไม่สามารถที่จะประวิงเวลาให้มันใกล้เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นผมอยากจะเล่าถึงผู้ชายคนหนึ่ง นะครับกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่มีความยำเกรงอย่างมากเลย อินนะรอจุลันแท้จริงมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ฮะดะเราะฮุลเมาต์ขณะที่ความตายกำลังจะใกล้เข้ามาเขาเนี่ยฟะลัมมายะอิซามินัลฮายาติ คือขณะที่เขาเนี่ยมีความมีความรู้สึกอยากจะกลับไปหาอัลลอฮ์คือมี คือเอ่อ อายันของเขาเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วเนี่ยเขาได้สั่งเสียแก่ครอบครัวของเขาว่า ถ้าหากว่าฉันเนี่ยตายไปถ้าหากว่าฉันเนี่ยสิ้นชีวิตไปเนี่ย ก็ให้พวกท่านเนี่ยก็ให้พวกท่านเนี่ยนะ รวมรวมไม้ฟืนรวมไม้ฟืนไว้ให้มากที่สุดเลย นะครับแล้วก็จุดไฟในกองฟืนนั้น จุดไฟในกองฟืนนั้นแล้วก็นำตัวฉันเนี่ยลงไปในกองฟืนนั้น จนกระทั่งว่าไฟนั้นเนี่ยไฟที่ลุกโชนนั้นเนี่ยมันได้กัดกิน กัดกินเนื้อของฉันและลามไปถึงกระดูกของฉัน นะครับแล้วก็นำกระดูกของฉันที่ที่มันไหม้เนี่ยเอามาบดให้ละเอียดที่สุดจนกระทั่งมันเป็นผง นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรอวันที่มันมีลมแรงมันมีพายุ และนำนำกระดูกของฉันเนี่ยไปที่ทะเลไปโปรยในในทะเล นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็รวมรวมกระดูกของผู้ชายคนนี้เนี่ยขึ้นมา เหมือนเดิมหมดเลยนะครับแล้วอัลลอฮฺก็ถามผู้ชายคนนี้ว่าท่านทำไปเพื่ออะไรท่านทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไร ผู้ชายคนนี้บอกว่าที่ฉันทำเช่นนี้เนี่ยเพราะฉันทำไปเพราะกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวการลงโทษของอัลลอฮฺกลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษในสิ่งที่เป็นความผิดบาปของฉัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงอภัยโทษความผิดบาปของผู้ชายคนนี้ทั้งหมดเลยอันเนื่องมาจากความกลัวอัลลอฮฺ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมีสักกี่คนที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺในสภาพที่มีความตักวา ฉะนั้นในเรื่องของการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย นะครับ นี่คือเอ่อ เอ่อสิ่งสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด เอ่อก่อนที่เรานะครับจะออกมาจากท้องของมารดา หนึ่งก็คือริสกีอัลลอฮฺได้ทรงกำหนดไว้แล้วสองก็คือในเรื่องของ อาญัลในเรื่องของความตาย และในเรื่องของวะอามาลีฮีในเรื่องของการปฏิบัติคุณงามความดีต่างๆในเรื่องของการงานนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น ที่เป็นวัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างบรรดามนุษย์ขึ้นมา มันเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่อัลลอฮฺได้ทรงกล่าวว่าวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ไม่ได้ทรงสร้างยินและไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์มาเพื่อ วัตถุประสงค์อันใดเลยเว้นแต่เพียงเพื่อให้มนุษย์และจินเนี่ยเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับ ถ้าหากว่ามนุษย์เนี่ยปฏิบัติคุณงามความดีแล้วเนี่ยจะไม่เป็นบุคคลที่ขาดทุนอย่างแน่นอนเลย แล้วคนที่ปฏิบัติคุณงามความดีเนี่ยอัลลอฮ์จะให้มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เป็นชีวิตที่ดี จะไม่มีความลำบากใดๆจะมีความสุขตลอดเวลาเลยสำหรับคนที่ปฏิบัติคุณงามความดี นะครับ แล้วคนที่ปฏิบัติคุณงามความดีเนี่ยจะไม่เป็นบุคคลที่ขาดทุนเพราะอัลลอฮ์ได้บอกว่าอินนันอินซานะลาฟีคุส นะครับแท้จริงบรรดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสภาพที่ขาดทุน อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัต เว้นแต่บรรดาผู้ที่ปฏิบัติคุณงามความดี เว้นแต่บรรดาผู้ที่อีมานนะครับขอมานะครับเว้นแต่บรรดาผู้ที่อีมาน และปฏิบัติคุณงามความดีวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาบิศซับวะตะวาซอบิศซับ และตักเตือนกันนะครับสั่งเสียกันไปถึงสัจธรรมของของอัลลอฮ์ และสั่งเสียกันตักเตือนกันไปสู่ความอดทน นี่คือในเรื่องของการปฏิบัติคุณงามความดีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ วะชะกียุนเอาซะอีดและในเรื่องของความทุกข์และก็ความสุขเนี่ยคนทุกคนนะครับจะต้องประสบกับความทุกข์และก็ความสุขบางคนอาจจะดำเนินชีวิตอยู่ประสบกับความทุกข์มาก บางคนชีวิตอาจจะประสบกับความทุกข์ที่น้อยกว่า นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่ามันเป็นบททดสอบหมดเลย มันเป็นบททดสอบหมดเลยที่เรานั้นจะต้อง จะต้องตระหนักและจะต้องคิดซะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น และในเรื่องของความสุขนะครับความสุขมันก็เป็นความสุขที่เราทุกคนนั้นก็มีความสุขที่แตกต่างกัน บางคนมีเงินอาจจะมีความสุขด้วยกับทรัพย์สินของตนเองบางคนมีภรรยาอาจจะมีความสุขด้วยกับการมีภรรยาแต่บางคนมีความสุขด้วยกับการอ่านอัลกุรอานมีความสุขด้วยกับการที่ตัวเองเนี่ย ได้อยู่กับได้อยู่กับบรรดาผู้รู้ได้อยู่กับบรรดาอุลามะ ฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของสี่ประการนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้หมดแล้ว หนึ่งก็คือในเรื่องของปัจจัยยังชีพอัลลอฮฺได้ทรงกำหนดไว้แล้ว สองในเรื่องของอาญัลในเรื่องของความตายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงกำหนดเอาไว้หมดแล้ว และในเรื่องของการงานทุกอย่างอัลลอฮฺก็ทรงกำหนดเอาไว้หมดแล้ววะชะกียุนเอาซะอีดและในเรื่องของความทุกข์และก็ความสุขเนี่ยอัลลอฮ์ก็ได้ทรงกำหนดเอาไว้หมดแล้วนี่คือสี่ประการที่อัลลอฮ์ได้กำหนด ก่อนที่เราเนี่ยจะออกมาจากท้องของมารดานะครับ ผมอยากจะสรุปนะครับให้พี่น้องได้ทราบนะครับ คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รวมได้รวมมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ในท้องของมารดาในระยะเวลาสี่สิบวันด้วยกันในสภาพที่เป็นอสุจิ แล้วหลังจากนั้นอยู่ในสภาพที่เป็นอสุจิเนี่ยสี่สิบวันก็กลายเป็นสภาพของ ก้อนเลือดนะครับเป็นก้อนเลือดสี่สิบวันด้วยกัน รวมกันก็เป็น แปดสิบวัน และหลังจากนั้นก็กลายเป็นก้อนเนื้อสี่สิบวันรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันด้วยกัน และหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งมาลักลงมายังคนคนหนึ่ง และได้เป่าวิญญาณเข้าไปยังคนคนนั้นเนี่ย นะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งใช้ให้บัญชาหรือว่าสั่งใช้ให้บันทึกสี่ประการด้วยกันก็คือในเรื่องของปัจจัยยังชีพ ในเรื่องของอาญัลความตายและในเรื่องของการงาน และในเรื่องของความดีและก็ความชั่ว นะครับในเรื่องของการปฏิในเรื่องของความทุกข์และก็ความสุขนะครับ ในเรื่องของความทุกข์และก็ความสุขนี่คือเป็นหะดีษที่ บ่งชี้ชัดให้เราได้ทราบถึงขั้นตอนของการสร้างบรรดามนุษย์ ฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้แล้วเนี่ย นะครับเป้าหมายที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ทรงสร้างเรามาคือให้ทำอิบาดะห์ เป้าหมายที่แท้จริงของเราคือให้เราอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ในสภาพที่จะต้องปฏิบัติคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละหมาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือบรรดามนุษย์ ล้วนเป็นความดีที่เป็นอิบาดะห์หมดเลย ฉะนั้นนะครับ เอ่อการที่เราจะรู้ว่าจะรู้ได้ว่าสิ่งใดเป็นความดีสิ่งใดเป็นความชั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษา เพราะว่าการเรียนรู้การศึกษาเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความจำเป็นด้วย นะครับเหมือนที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่ง ที่บอกว่าตอละบุลอิลมีฟารีฎอตุนอะลากุลลิมุสลิม เอ่อการศึกษาการแสวงหาความรู้นั้นเป็นสิ่งซึ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมุสลิมทุกๆคนเลย นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เราจะมีความรู้ได้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้และคนที่มีความรู้ก็จะเป็นบุคคลที่มีความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์มีความยำเกรง นะครับ แล้วคนที่มีความรู้เนี่ยอัลเลาะห์ก็จะทรงยกระดับยกฐานะให้มีเกียรติทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้มันก็มีความแตกต่างกัน นะครับอย่างคนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะนำความรู้ของตนเองไปปฏิบัติในสิ่งที่มีประโยชน์ปฏิบัติปฏิบัติในสิ่งที่มันอยู่บนพื้นฐานของกิตาบและสุนนะห์ แล้วคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยเขาจะปฏิบัติไปในสภาพที่เขาไม่มีความรู้เลย ฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันสำหรับคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ อย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่ากุลฮันยัสตวิลลซีนะยะละมูนวัลลซีนะลายะละมูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวว่า จะมีความเท่าเทียมกันหรือสำหรับคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ แน่นอนนะครับมันไม่มีทางที่จะเท่าเทียมกันอย่างแน่นอนเลยสำหรับคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่มีความรู้เนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองอย่างมากมาย และคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยก็มีทรัพย์สินเงินทองอย่างมากมายเช่นเดียวกัน ผมอยากจะให้พี่น้องลองคิดดูนะครับว่าคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยใครจะใช้ทรัพย์สินเงินทองไปในทางที่มีประโยชน์มากกว่า แน่นอนว่าคนที่มีความรู้เนี่ยจะบริหารเงินทองจะใช้เงินทองไปในทางที่ดีจะช่วยเหลือสังคมจะเอาเงินทองของตัวเองเนี่ยไปใช้ในเรื่องราวของศาสนาอย่างแน่นอนแต่คนที่ไม่มีความรู้เนี่ยเขาจะใช้เงินทองของตัวเองจะใช้ทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยไปกับสิ่งที่ไร้สาระอย่างแน่นอน หมดไปกับสิ่งที่มันฮารอมหมดไปกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ และมันก็จะทำให้ชีวิตของคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยตกต่ำไปด้วย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราอย่าได้ทิ้งเลยนั่นก็คืออัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นสิ่งที่สำคัญอัลกุรอานเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าเรานั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีค่าเป็นสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีเกียรติขึ้นมาได้เลย เพราะว่าท่านนบีได้ทรงกล่าวว่าคนที่ดีที่สุดในหมู่สู่เจ้าคือคนที่เรียนและก็คนที่สอนกุรอาน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต่างก็ทราบกันดีแต่บางทีเราไม่ได้นำความรู้ของเรามาสู่การปฏิบัติ นะครับฉะนั้นผมก็อยากจะตักเตือนทั้งตัวผมเองนะครับในเรื่องของการศึกษาความรู้ และมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการที่เราจะรู้ว่า อะไรคือเตาฮีดการที่เราจะรู้ว่าอะไรคือซุนนะห์ อะไรคือแบบอย่างของท่านนบีการที่เราจะรู้ถึงในเรื่องของศาสตร์ฟิกในเรื่องของศาสตร์หะดีษนะครับเราก็จะต้องศึกษาหาวิชาความรู้ฉะนั้นนะครับในเรื่องที่ผมอยากจะมาฝากในวันนี้คือ ในเรื่องของเอ่อ ความสำคัญต่างๆของการดำเนินชีวิตของเราคือขั้นตอนขั้นตอนในการสร้างมนุษย์คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ย เพื่ออิบาดะห์นี่คือวัตถุประสงค์ที่สำคัญเลย สร้างมนุษย์มาเพื่อให้เคารพภักดีเพื่อให้ละหมาดเพื่อให้ทำคุณงามความดีต่างๆฉะนั้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องวิเคราะห์จะต้องทบทวนตัวของเราเองว่าเราหมดเวลาไปกับอะไรชีวิตของเราหมดเวลาไปกับอะไรบ้าง บางคนหมดเวลาไปกับการ หมดเวลาไปกับการ ละเล่นจนจนกระทั่งเวลาผ่านไปจนไม่ได้ทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเลย ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรง กล่าวถึงบรรดามนุษย์ที่มักจะหลงลืม ที่ท่านนบีได้กล่าวว่าเนียมะตานมักบูนฟีฮิมากะซีรุมินันนัสอัสซิฮะตุวัลฟะรอก เนียมัตสองเนียมัตความโปรดปรานที่เป็นสองความโปรดปรานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมนุษย์มักจะลืมนั่นก็คือในเรื่องของ สุขภาพพลานามัยที่ดีและก็ในเรื่องของเวลาว่าง บางคนอาจจะหมดเวลาว่างของตนเองไปกับ การทำความดีหมดหมดเวลาของตัวเองไปในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานหมดเวลาของตัวเองไปในเรื่องของการศึกษาหาวิชาความรู้โดยตลอดเลยแต่กับบางคนหมดเวลาไปกับการ ร้องเพลงหมดเวลากับการกินเหล้าหมดเวลาไปกับการกินดอกเบี้ย จนกระทั่งว่าชีวิต คนมากมายเนี่ย มันมีความแตกต่างกันมากเหลือเกินฉะนั้น จะมีสักกี่คนที่จะขอบคุณต่อเนียมัตของอัลลอฮ์ จะมีสักกี่คนที่จะขอบคุณต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีสายตาให้เรามีชีวิตให้เรามีเท้าในการดำเนินชีวิตให้เรามีสมองคิดให้เรามีสติปัญญาในการใคร่ครวญสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทั้งหลาย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามากมาย นะครับในเรื่องของปัจจัยยังชีพ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีเวลาว่างของเราเราหมดเวลาว่างของเราไปกับอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับและวันนี้เนี่ยผมอยากจะ ขอฝากนะครับไว้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์